นำวัตถุดิบทั้งหมดเทลงในโถปั่น แล้วปั่นให้ละเอียด ให้ยาวไปซะละลา ยอกยอกจักหน่อยให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็พักไว้นี่ก่อน คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่มีใครหรอกจะเบิร์นผ่านหน้ากล้อง โปรดใช้ยานอวกาศในการรับชม จากนั้นเราก็มาทำหน้ากะทิกัน เทแป้งลงไป เอาเททำไม เท ตามด้วยความหวาน นั่นคือน้ำตาล ใส่น้อยหวานน้อย ใส่เยอะหวานเยอะ ใส่เลอะเทอะมึงบ้าไปแล้ว
บ้าเปล่าเนี่ย
เกลือราคาถูก ใส่นิดเดียวก็พอ ไม่ต้องใส่หมดกล่อง นี่กะทิชาวเกาะอร่อยดี ดีไม่ดี ก็ดีนะ หมุนอะไรหลายรอบจังกูลายตา
ใส่กะทิชาวเกาะลงไป
เกาะแน่นจังวะ เทจะไม่ออก จากนั้นก็มนุษย์ งงละสิ คนเด้ คน คน คนละคนละคนละคน คนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน เติมกะทิอีกนิดหน่อย เพิ่มความมันให้ขนมครก มันจะได้มันมัน คือเหลือหลายแท้ ยอกจนปวดแขนมาแล้วนี่ เอ้าหมดแล้วติ ยังมันใส่อยู่แหม จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน อุปกรณ์พร้อมแล้วเชิญขนมครกลงกระทะ ขั้นตอนในการทำของสูตรนนท์คนหน้าปวก เริ่มต้นด้วยการทาน้ำมันบนกระทะ น้ำมันพืชนะ ไม่ใช่น้ำมันพาย น้ำมันพายกูตาย
เพื่อไม่ให้ขนมครก
ที่แสนจะอร่อยติดกระทะ
ผู้ช่วยทำขนมครกบินตรงมาจากเกาหลี
เพื่อมาทำขนมครกโดยเฉพาะ จากนั้นเรานำน้ำกะทิที่เราทำไว้มาใส่หน้าขนมครกอีกครั้ง
มื้อนั้นพวกหนูเมือไปนอนเพิ่นไปล็อกคออยู่
โรยหน้าขนมครกด้วยต้นหอมซอยหรือหอมซอยต้น เออว่ะ พูดไปกูก็งง
แล้วแต่ พวกหนูก็ว่าพวกหนูไปปาร์ตี้เลามานั่งอยู่หน้าบ้าน
อันเดียวกันปะวะ
เลาว่าเลาเลาหลงเลาลืม
อีกอย่างคือข้าวโพดต้มสุก
โทรไปบอกเลาไว้
ป๊าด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 เห็นแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว แค่ได้กลิ่นก็อร่อยถึงลำไส้ใหญ่แล้วเว้ย พอได้ที่แล้วก็ทำการม้วน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ นนท์คนหน้าปวก ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ บายบาย